สดีค่ะวันนี้ผมพาน้องมาซื้อหนังสือ ที่โรงเรียนครับเดี๋ยววันนี้เป็นคิวเราต่อเลยครับทุกคนคิวเราต่อตอนนี้ผมมาถึงเมธาพัฒน์แล้วเนี่ย มาถึงโรงเรียนเมธาพัฒน์แล้วเนี่ย คิดถึงโรงเรียนมากเลยวันเนี้ย โอเค มาซื้อหนังสือ
โอเคครับได้เลยครับ
โอเคนะครับตอนนี้นะครับผมอยู่โรงเรียนเมธาพัฒน์นะครับมาซื้อหนังสือให้น้องชายของเราครับ อย่าสโต๊ะ เขามาซื้อหนังสือกันหมด
โอ้โหเป็นช่างภาพนะเนี่ย
สันภาพพาไปซื้อสนามนะเดี๋ยวอันนี้เป็นสนามเด็กเล่นนะครับของโรงเรียนนะครับ เนี่ยครับ เด็กเล่น เนี่ยสนามเด็ก อันนี้ผมไม่ได้มา2 เดือนแล้วครับทุกคนตั้งแต่ปิดเทอมมาถึงวันนี้ อ๋อมาซื้อหนังสือให้น้องชายเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าก็มาซื้อ ก่อนหมดเวลาแล้ว ซื้อหนังสือ
เชิญด้านในเลยครับตรงไป
บอกน้องว่ามาซื้อหนังสือก็อ่านหนังสือให้คุณเกลือฟังก่อนไม่งั้นจะได้ขึ้นป.2 หัวใจจะวาย
เดี๋ยวซามินให้อ่านหนังสือให้คุณผู้ชมฟังนะครับทุกคนอ่านได้ไหมทุกคนก็ อยากเห็นซามินอ่านหนังสือ ก็เลยจัดให้ เข้ามาเต็มเลย ไปเรืออาหารตอนนี้เข้ามาหมดเลยอ่ะ พรุ่งนี้คิวฉันนะ คิว ค่ะ ไปใส่กระเป๋า
มาค่ะพี่เต
พี่เตต้องเปลี่ยนไซส์แล้ว
โอ้ยคิดถึงจังเลยพี่เตไม่มาซัมเมอร์ไม่มาหาป้าเลย ชามินด้วย
เล่นอยู่ที่บ้าน
อ๋อเหรอ นึกว่าเอ้า
เล่นสงกรานต์สนุกไหมเมื่อวานอะ สนุกสนุกเอาพันเตมาด้วยเหรอ
เมื่อกี้ขับรถอยู่ข้างหลังรถนะ ได้ตังค์เหรอ
พัดลมเดี๋ยวเป่าพัดลมก่อน
พี่เตเอาอะไร
ขออันนี้เป็นไซส์เลยนะ
XL
อัน ขอเราต้องเป็นไซส์เลยอ่ะ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตอนชั้นเรียนนะครับในห้องนี้ไม่มีใครอยู่เลย
วันนี้เขาไม่ให้ซื้อเลย
ไม่ได้ เออ
โอ้ย
ปสี่ได้
พี่กำลังอ่าน
เดี๋ยวแต่หนังสืออาจจะเดี๋ยว
หนังสืออาจจะ
แม่น้ำเดี๋ยวที่ไปถ่ายห้องเรียนก่อนนะ